วันนี้นะคะเฟิร์นมีโลชั่นน้ำหอมที่หอมมากแล้วก็หอมติดทนนานมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เฟิร์นกอรี่วันนี้นะคะเฟิร์นจะมารีวิวโลชั่นน้ำหอมที่หอมมากแล้วก็ติดทนมากๆทุกคนหลังจากที่เฟิร์นได้ลองใช้แล้วเนี่ยเลยอยากจะมาบอกต่อกับทุกคนนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความหอมทุกคนก็น่าจะนึกถึงน้ำหอมเนาะแต่เป็นไหมอะเวลาที่ใช้น้ำหอมอะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นหอมมันไม่ได้ติดแบบระหว่างวันฉีดฉีดแป๊บนึงสักพักกลิ่นก็เริ่มหายแล้วหรือว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ สาวๆ พนักงานออฟฟิศก็ต้อง work from home จะต้องเจอกับบรรยากาศเดิมๆ อยู่แต่ในห้องอาจจะมีสลับไปออฟฟิศบ้าง บรรยากาศค่อนข้างที่จะแบบเดิมๆอ่ะมันจะทำให้เกิดความน่าเบื่อเนาะเพราะว่าไม่ได้พบปะผู้คนเลย แล้วก็บางคนก็มีไอเดียตกแต่งห้อง เพื่อสร้างบรรยากาศหรือว่าแรงจูงใจในการทำงานให้เหมือนเราแบบไปออฟฟิศอย่างเงี้ย แต่ว่าคนเก๋ๆอย่างเราจะเดินไปปากซอย และทีเนี้ยก็ไปเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็เจอ item หนึ่งที่แบบเอ้ยลองหยิบมาลองแล้วกัน ในเมื่อห้องเราก็เหมือนแบบขาดกลิ่นอะไรที่หอมๆช่วยแบบผ่อนคลาย relax หรือว่าสร้างแรงจูงใจในการทำงานนะคะ เราก็เลยหยิบตัวนี้มาลอง แล้วพอได้ลองแล้วทุกคนเฮ้ยมันว้าวมาก มันเป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ แล้วคือกลิ่นแบบผู้ดีมากอะทุกคนเอาเป็นว่าแบบหอมแล้วก็ติดทนนานวันนี้เฟิร์นก็จะมารีวิวให้ทุกคนฟังกันนะจ๊ะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะทุกคน BK All Day Glow Perfume Body Lotion นะคะ ตัวนี้เป็นโลชั่นน้ำหอมของแบรนด์ BK นะ เฟิร์นได้ลองแล้วกลิ่นเขาหอมจริงๆ แล้วก็ติดทนนานจริงๆ ปกติก็จะทำงานแบบห่อเหี่ยวอยู่ในห้อง รู้สึกว่ามันน่าเบื่อพอมีกลิ่นอะไรที่มันหอมๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลายแล้วก็สร้างบรรยากาศในการทำงานของเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มาดูที่ตัว packaging ของเขาก็เลยดีกว่า ตัวนี้เขาจะเป็นซองสีชมพูทองทองเนาะ คือพอเห็นแล้วอะมันก็น่าจะหยิบมาใช้เป็นสไตล์แบบเฮ้ยดูคุณหนูคุณหนูน่ารักสีชมพูหวานๆนะคะเฟิร์นก็เลยหยิบมาลอง เขาก็บอกว่าเป็นโลชั่นน้ำหอม ผิวหอมสวยเปล่งประกายสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็เขาก็เขียนว่าเป็น Sweet Paris ตัวนี้ด้วย ก็จะให้สไตล์แบบกลิ่นน้ำหอมผู้ดีผู้ดีฝรั่งเศสนะคะ แล้วตัวเนี้ยกลิ่นเขาจะเป็นหอมแบบว่าหอมหวาน หอมไม่เลี่ยนเกินไป หอมดอกไม้มาจากดอกพีโอนี่ แล้วก็มีกลิ่นของมะลิ แล้วก็มีกลิ่นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ แล้วก็มี citrus ด้วยนะคะ จะได้ความหอมดอกไม้ดอกไม้ ได้ความหวานกลิ่นสไตล์วานิลาน้ำตาล แต่ว่ามันไม่ได้หวานเลี่ยนแบบหวานอุ้ยสาวหวานเกินไม่นะทุกคน มันจะมีกลิ่นของ patchouli เนี่ยช่วยมาตัดความหวานเลี่ยนตรงนั้นอะทำให้กลิ่นมันดูสดชื่นขึ้นด้วย กลิ่นมันแบบว่า เอ้ย หวาน เป็นสาวหวานแหละ ดอกไม้ดอกไม้ แต่ว่าไม่ได้หวานเลี่ยนนะคะ เป็น feel แบบว่า เฮ้ย ผู้หญิงสีชมพู ดูมีความสีชมพูชมพูน่ารักลุคเซ็กซี่เบาๆ ดูซุกซนนะคะ ทุกคน ตัวนี้คือแนะนำให้ไปลองคือกลิ่นเขาประมาณนี้เลยอย่างที่เฟิร์นชอบ แล้วคือ ถ้าใครชอบกลิ่นสไตล์เนี้ยก็ไปลองได้นะคะทุกคน แล้ว กลิ่นของเขาอย่างที่บอกหอมนานติดทน เพราะว่าเขามีเทคโนโลยี encapsulation นะคะ เทคโนโลยีที่ทำให้กลิ่นเนี่ยมันติดทนนานติดผิวของเรามากขึ้นนะคะ นอกจากความหอมที่เราได้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีบำรุงในโลชั่นด้วยนะ ในส่วนของโลชั่นเขาอะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราด้วย เพราะว่าเขามีสารสกัดจากว่านหางจระเข้แล้วก็มีไฮยานะคะ ที่จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูชุ่มชื้นขึ้น สามารถป้องกัน UV ได้ด้วย เพราะเขามีสารป้องกันจากแสงแดดด้วยนะคะ ยังช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นอีกด้วย เพราะว่าเขามีวิตซี มีคอลลาเจน แล้วก็มีกลูตาไทโอนนะคะ ที่ช่วยให้เรื่องผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสอีกอย่างหนึ่งเลยที่เฟิร์นชอบ เขามี shimmer เล็กๆทุกคน shimmer แบบสีทองอะเวลาทาไปแล้วอะรู้สึกผิวของเราอะมันดูออร่า ดูแบบวิงวิงเวลาเจอแดด มันไม่ได้วิงแบบเวอร์แบบโอ้โหทาไฮไลท์มาหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ขนาดนั้นทุกคน มันเป็นแบบ shimmer เล็กๆจริงๆอะแต่ว่ามันจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูวิงดูออร่ามากกว่า เดี๋ยวเราก็มาดูเนื้อโลชั่นของเขากันเลยดีกว่า เนื้อโลชั่นเฟิร์นก็ชอบนะทุกคน มันไม่ได้เข้มข้นมาก มันเกลี่ยง่าย มันเกลี่ยง่ายมากๆ ค่อนข้างที่จะ เหลว แต่ว่าไม่ได้เหลวมาก ไม่ได้หนืดอะทุกคน มันทำให้เวลาทาตัวโลชั่นแล้วเนี่ย ไม่ติดขน ไม่เหนียว เกลี่ยง่าย แล้วก็ซึมไวนะคะ นี่เดี๋ยวเฟิร์นเกลี่ยให้ดู เนี่ย เนื้อเขาแบบบางเบาอยู่นะ ถ้าใครที่ทาโลชั่นก่อนหน้านี้แล้วก็ทาโลชั่นน้ำหอมทับไปอีกอะก็คือเกลี่ยง่ายเลย ไม่รู้สึกว่าหนักผิว นี่นะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบประมาณนี้คือซึมแล้ว เกลี่ยง่ายมากๆ แล้วก็ตัวนี้เขาไม่ได้ใส่ BB หรือว่าตัวเพิ่มความขาวที่ทาเราจะ เนื้อมันจะเห็นเป็นสีขาวทุกคน มันกลืนไปกับผิวเลยนะคะ ตัวนี้ นี่อย่างที่ทุกคนเห็นเลย เฟิร์นก็ชอบในเนื้อของเขาด้วย คือเนื้อเขาเกลี่ยง่าย ซึมเร็ว ไม่เป็นคราบ กลิ่นหอมมากๆทุกคน แค่เฟิร์นทาแป๊บหนึ่งอะกลิ่นเอาแขนวางลงเนี้ย คือกลิ่นเตะจมูกแล้วนะ จมูกคือเจ็บเลย กลิ่นเขาหอมมากจริงๆ ตอนที่เฟิร์นทาโลชั่นน้ำหอมของแบรนด์ BK นะคะ แล้วเวลาไปออฟฟิศเนี่ย พี่ๆ หรือว่าเพื่อนๆ ก็ทักเหมือนกันนะว่าเฮ้ยใช้น้ำหอมอะไรกลิ่นหอมจัง ตอนจะกลับอ่ะพี่เขายังทักเลยนะคะว่าเฮ้ยใช้น้ำหอมอะไรทำไมกลิ่นมันติดทนตอนเย็นเหมือนกัน เฟิร์นก็อาบน้ำนี่แหละ แล้วก็ทาโลชั่นปกติเลย แล้วก็ลงไปข้างล่างนะคะ ที่บ้านก็ทักว่าจะนอนแล้วทำไมต้องฉีดน้ำหอมอีก ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เฟิร์นใช้โลชั่นน้ำหอมตัวนี้นะคะ คือตื่นมาทุกคนกลิ่นยังติดที่นอนติดหมอนอยู่เลยนะ เป็นความหอมของโลชั่นน้ำหอมของแบรนด์ BK ตัวนี้เลยอ่ะ อันนี้ก็คือแนะนำให้ไปลองนะคะ ตัวนี้ราคาซองละ 59 บาทนะคะ ทุกคนหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยหรือว่าตัวแทนจำหน่ายเนี่ย1ซองตัวนี้ขนาด 40 มิลลิลิตรนะคะ แบบกล่องก็มีนะคะ ทุกคนติดใจก็เลยซื้อมาแบบกล่องเลยนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆ อันนี้คือแบบกล่องนะคะ ซึ่งในกล่องของเขาเนี่ย มี 6 ซองนะคะ นี่แบบนี้เลยเฟิร์นเอามาใช้แล้ว1ซอง ถ้าใครชอบกลิ่นของแบรนด์ BK ก็สามารถสั่งแบบกล่องมาได้นะคะ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เฟิร์นก็ซื้อมาตุนเลยจ้ะ <laughs> ซื้อมาตุนเป็นกล่องไว้เลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เฟิร์นชอบแบบซองนะคะ เพราะว่าเวลาเดินทางไปไหนมาไหนทุกคนมันพกพาง่าย คือไม่ต้องแบกน้ำหอมเป็นขวดหรือว่าใช้บอดี้โลชั่นหลอดใหญ่ๆในการเดินทางเนี้ย คือแค่เรามีแบบซองอะจะพกพาไปไหนก็คือเบากระเป๋าแล้วก็สะดวกด้วย หรือว่าใครไปข้างนอกอยากจะทาโลชั่นระหว่างวันอะก็ใส่กระเป๋าเล็กๆเดินทางไปข้างนอกคือค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆนะคะ อันนี้ก็คือฝาของเขาเนี่ยก็เป็นฝาเกลียว คือติดแน่นทนนาน ไม่หกไม่เลอะแน่นอน ทุกคนนี่บีบให้ดู ไม่มีการเลอะแน่นอน เวลาพกพาไปไหนก็สะดวกจริงๆนะคะ ตัวนี้เฟิร์นก็แนะนำเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองใช้โลชั่นน้ำหอมเนี่ย ก็เฟิร์นก็แนะนำลองดูนะคะ ทุกคนเฟิร์นก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไอเดีย เอ้ย ลองหน่อยละกัน เพราะปกติอาจจะใช้แต่น้ำหอมเนาะ ก็แปลกดีโลชั่นน้ำหอมก็เลยมาลองใช้ ความโลชั่นน้ำหอมกับโลชั่นธรรมดาเนี่ยก็ตามชื่อเลยทุกคนคือกลิ่นอ่ะมันจะหอมกว่าปกติ แล้วก็คือกลิ่นมันจะติดทนนานกว่าโลชั่นธรรมดาทั่วไปนะคะ ตัวนี้ได้ทั้งบำรุงแล้วก็ได้ทั้งกลิ่นหอมด้วย เฟิร์นก็แนะนำนะคะ ก็คือไปลองดูทุกคนของแบรนด์ BK ตัวนี้เลย ถ้าใครเคยลองใช้แล้วหรือว่าอยากจะให้เฟิร์นอะรีวิวโลชั่นน้ำหอมแบรนด์อื่นๆ หรือว่ารีวิวอะไรต่างๆเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกเฟิร์นใต้คลิปได้เลยนะคะ สุดท้ายเฟิร์นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel FERNGLORYY เป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย